ここでデンドロビウムとはどのような植物か触れてみたいと思います。タイ北部の山岳地帯には数多くのデンドロビウムが自生しています。ノビル系デンドロビウムは海抜1500メートルから2000メートルくらいの高冷地に自生しています。樹木の枝や枯れ木にでも着生しているデンドロビウムは、乾季には時折発生する霧以外にはほとんど水分が得られません。この高冷地では冬には夜間0度近くまで気温が下がることもあります。このような環境のもとにあっても、デンドロビウムは傷んだり枯れたりすることはありません。デンドロビウムは乾燥にも強く、また低温にも強い大変丈夫な植物なのです。敬虔な仏教徒の多いタイ。そのタイ北部にある第2の都市、チェンマイの郊外にある山本デンドロビウム園タイ農場です。この農場では、バイオテクノロジーによるメリクロン苗生産が行われています。農場というより、むしろバイオ工場といった方がふさわしいかもしれません。ここでは現在、年間150万本のメリクロン苗が生産されており、EU 諸国をはじめハワイ農場などに出荷されています。最近、山本デンドロビウムに対する各国からの注文が急増しており、さらなる増産が求められるようになっています。この部屋はまさに農園の心臓部です。この部屋では日本から運ばれてきた新品種のプロトコームをさらにシェーカーを続け大量増殖させるのです。クローン羊が一時話題になりましたが、デンドロビウムも新芽の成長点をこのように液体培地で大量増殖して、親と全く同じ性質を持つクローン植物を作るのです。プロトコームより発芽した無菌苗は、さらに別のフラスコに移植して生育させます。これらのすべての作業は無菌的に行われますので、高度の技術が求められます。
この部屋は常時25度 C に保たれ、人工照明によって大量のフラスコ苗が育てられています。この瓶の中には寒天培地が入っており、無菌苗が各20本ずつ整然と植えられています。植えられた苗は無菌状態の中ですくすくと育ち、3ヶ月もすると出荷できる大きさに育ちます。屋外の棚にも出荷間際のフラスコ苗が大量に並べられ、出番を待っています。一部にはフラスコから出された苗が栽培されています。デンドロビウムのふるさとで恵まれた環境の中で丈夫にすくすく育っています。この苗は大きくなると日本にも送られて、常夏の国ハワイ、ホノルルから約50分、ハワイ島ヒロシ郊外にある山本デンドロビウム園ハワイ農場です。約1万5000坪、5ヘクタールの敷地は暖房をする必要もなく、屋根だけの栽培施設で大量の苗が生産されています。ここで生産された苗は、アメリカ本土はもちろんのこと、EU 諸国をはじめ世界各国に輸出されています。この農場のある地域は、一年を通じて雨や曇りの日が多いのですが、予想に反し、茎が立派に肥大した質の良いデンドロビウムが育ちます。開花サイズに育てられたものは、クリスマス用やイースターに出荷するために、アメリカ本土の生産者に送られます。年中暖かいハワイでは、民家の植木などに無造作に着生させて栽培している光景をよく目にします。これはヘゴの幹にくっつけられています。肥料を施したり、あるいは病虫害の予防を行っている様子は全くありませんが、このように見事に育っています。もともとデンドロビウムは、原産地では樹木に着生して生育している植物であり、大変丈夫な性質を持っているのです。
หลังลูกออกมามัน
นี่ ไป
นะ
ได้
เราจะไปขนกล้าเข้านะ
การลงที่ใหญ่
ชื่อของเขาจะไปอยู่ในทะเบียนโลก
อืม
จะไปอยู่ใน record ของโลก
ครับ
กี่ปีกี่ปีมันยังอยู่นะครับ
นะ
แล้วการด้านเพก็คือรางวัล ยกตัวอย่างเวลาเขาไปประกวดกล้วยไม้อย่างต่างๆไปแข่งขันกันนะ มันเอาเขาไปแข่งขันกันนะมันจะได้มาเพื่อร้องนั้นคือ invention invention ก็คือสิ่งประดิษฐ์ เขาเข้าใจว่า invention บอก ในรายละเอียดนะผมเอาลงใน YouTube เรียบร้อยแล้วนะ เขาอัน หนูน้อยขาขอกลับไปดูที่อันรายละเอียดในนั้นนิดหนึ่งได้ไหม
ไหนอะ
ในอันกลับไปที่ใน ในเรื่องของอัน ไอความหมายของคำว่า innovation หรืออันนั้นซึ่งว่า สอนโดยอันด็อกเตอร์ไอไพฑูรย์อ่ะ หมุนหมุนหมุน หมุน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 ขึ้นไปดูครับ
เนี่ย
อันนี้ก็คือในเรื่องราวของมันนะว่า กระบวนการจะแยกการเนี่ยอะไรเนี่ยอะไรเอาลองเข้าไปดูในตรงนี้ก็คือ
เนี่ย
เอาลองดูนี่อันนี้ก็คือในเรื่องของการผลิตเนี่ยนะ การผลิตก็คือว่าเขาเนี่ยได้แปลงต้นเนี่ยนะ
ในว่าเขาเอาอยู่ข้อต้น
นี่นะกับแปลงต้นเนี่ยการผลิตการตลาด การผลิตการตลาดเป็นเรื่องเดียวกันนะครับ
อ๋อ
การผลิตการตลาดเป็นเรื่องเดียวกันคือดู
อืม
มีเอาปั่นกันดูกันเลยนะครับ
ที่อยากบัวแรกนะครับคือข้อเบี้ย
เอาไปดูกันนะคุณนะ คือไอ้ตรงนี้นะครับ
แสดงอะไรอยู่
ประเทศไทยกับญี่ปุ่นมีความแตกต่างกันอย่างหนึ่งญี่ปุ่นเขามีพื้นที่ของเขาจำกัดมาก อย่างพื้นที่ตรงนี้นะหนูน้อยนะเป็นในเรือนกระจกเมื่อในเรือนกระจกความหมายของเรือนกระจกก็คือว่า ความหมายก็คือว่าสมมติเอาแปลงรอบ8 เดือนนะ แปลงแล้วปุ๊บก็รอมันใหญ่8 เดือนเลยครับ นะครับ เพราะฉะนั้นต้นทุนในการจัดการมันสูงมาก ต้นทุนในการทำงานสูงมากเพราะว่า อันหนึ่งตารางเมตรนะครับหนึ่งตารางวาเนี่ย จะมีต้องแต่งเรือนกระจกกระทำฮีเตอร์จะใช้เงินลงทุนประมาณ ตารางวาละ 70,000 ถึง 100,000 บาท ตารางวาเดียวนะ ของเรา มันสามารถวางได้ทุกที่เพราะฉะนั้นเมื่อผ่านตัวนี้ก็คือเป็นจังหวะโอกาสว่าเฮ้ยเขาน่าจะมาแต่งต้นในประเทศไทย แล้วไปทำดอกบนดอยแบบดอยน้ำนนท์นะซึ่งมันออกดอกโดยความเย็นเพราะกล้วยไม้เนี่ยโดยธรรมชาติในประเทศไทยก็คือออกดอกปีละครั้ง นะครับขออธิบายหน่อยมันออกดอกปีละครั้งก็คือมันจะออกดอกที่หลังกาใบ หลังกาใบนะ ทุกหลังกาใบมันจะออกดอกหลังจากโดนความเย็น นะครับแล้วเสร็จแล้วว่าเขาจะเวลาเขาปลูกกันนะเขาจะไปเพิ่มการตลาดนะครับเพิ่มการตลาดก็คือว่าเขาไปใส่ในกระถางเนี่ยเพิ่มมูลค่ามันว่าเขาจะเอามันจะใส่เลยนะสมมติว่าเขาจะขึ้นมันนั้นนะครับ ตามต้นขอยืมต้นมาเลยได้ไหมนะมาใส่ตัวกันนี้เลยตามต้นก็คือว่าอันนี้ก็คือจากต้นเดียวตะกี้เลยนะเขามาเพิ่มตรงนี้แล้วมันก็ออกดอก แต่หลักการที่แท้จริงของมันละเอียดกว่านั้นนะ ละเอียดกว่านั้นก็คือว่าต้นจะต้องไปแต่งต้นอย่างนั้นก่อนนะ อันนี้เอาคืนไปก่อนแต่งต้นอย่างนั้นก่อนนะ แต่งต้นอย่างนั้นก่อนแล้วเสร็จแล้วก็อันใส่ในกระถางเนี้ย นะครับ
ในสถานที่
เมื่อใส่ในกระถางนี้แล้วปุ๊บนะครับเมื่อใส่ในกระถางนี้แล้วปุ๊บนะ
เวลา
ไอ
หรือว่า
แล้วก็โดนความเย็นแล้วออกดอก แต่โดยเขาปลูกอย่างนั้นปุ๊บเขาจะรู้ได้แล้วมาหันหน้าดอกไปไหน ดอกมันต้องหันทับแขก มันต้องหันหน้าเข้าแขก ไม่ใช่หันหลังให้ใส่คนเขาเลยหรอก
ครับ
เวลาใช้การนะแล้วเราจะรู้ได้เลยว่าตรงนั้นเป็นไร มันก็มีหลักการดูนะครับ
ดูที่ไหน
ดูที่ใบ ใบมันมี ยาวตั้งหลัง สั้นตั้งหน้า หมายความว่าสั้นที่มันสั้นน่ะนะ คือทิศทางที่ดอกมาหาหน้ามา อ่ะลองดูกัน ดูนะมาดูตัวเขาก็ได้นะ มันมีใบ มันมีหน้าหลัง ตั้งหลังอ่ะมันจะยาวตั้งหน้ามันจะสั้น
ทีนี้หนูพิมพ์เลย
หมายความว่าดอกมันจะหันหน้ามาทางดอกทางที่สั้นครับ
ยังไงก็ ครับ
โอเคเนาะ
โอ้
เวลาปลูกแล้วปุ๊บนะครับเวลาปลูกแล้วปุ๊บนะเขาก็ต้องปลูกในนั้นโดยที่ว่าคือมันหันหน้า
ถ้าเราที่
ออกรอบตัว
ว่า
คำว่าออกรอบตัวก็คือว่า
ทีนี้หนูพิมพ์
ทางนี้ก็ออกทางนี้ทางนี้ก็ออกทางนี้ทางนี้ก็ออกทางนี้ปุ๊บมันจะหันรอบข้าง มันจะออกมาดูน้อยไปขอเปิดรูปอันดอกที่ดูกัน
ไปแรกไปแรกหวาน เฮ้ย
อันที่ดอกตะกี้ดอกอันแรกตะกี้
อันนี้เหรอ
สายพันธุ์ ที่ สายพันธุ์กล้วยไม้นมเล่อันแรกครับ โอเคที่เนี่ยครับ อันนี้ ดูนะดูนะ อันนี้คือแบบที่มันจะออกมามันหันรอบทิศ มันหันรอบทิศเลยนะเขาต้องปลูก คือการปลูกของเขาต้องปลูกวางตั้งแต่ต้นก็คือว่าคือมันหันไปทิศคือรอบทิศตั้งแต่ต้น แล้วไปโดนความเย็นแล้วปุ๊บมันออกดอก นะครับ เนี่ยมันออกมาอีกครับ แล้วถ้าสมมุติเราทำอย่างนี้แล้วปุ๊บนะเราทำอย่างนี้แล้วปุ๊บนะแล้วเรามาปลูกอีดีกว่าบดีครับ เพราะอย่างบดี อยากรู้เหตุผลไหม
ครับ
เพราะระบบฮากของมัน นะครับฮากมันถูกกระทบกระเทือน อันนี้คือฮากกระทบกระเทือน ที่มีฮากอีกก็
ไม่
คุณก็ไปดูตรงนั้นนะ หลักการคือผมมาเข้าไปดูแปลงเพราะอย่างว่าเอาหมอยอู้เรื่องการผลิตแล้วง่ายๆเหมือนนั้นนะ แต่ว่าเราจะอู้เรื่องว่าเขาจะเดินไปทางหน้าได้อย่างไรเดินไปทางหน้าก็คือว่าระบบที่เราวางไว้ระบบง่ายๆระบบที่วางไว้นั่นน่ะเป็นระบบของ ผมผสมผสานระหว่างญี่ปุ่น กับเนเธอร์แลนด์ แล้วก็สร้างเป็นเทคโนโลยีง่ายๆ เปิดห้องระบบรีไซเคิล นะครับ เขาสามารถทำได้ทุกที่ แม้กระทั่งที่นั้นมันบ่มี น้ำ เพราะอย่างเขาใช้ระบบรีไซเคิล ที่ผมไปหันนะครับก็คือไปที่ประเทศเนเธอร์แลนด์เดี๋ยวเราจะค่อยๆดูกันว่าในคลิปใน YouTube จะมีรายละเอียดคือหนูน้อยทั้งหลายดูว่ามุมมองการคิดมุมมองการทำมุมมองทั้งหมดจะอยู่ใน YouTube ที่เขาคือหนูน้อยดูนั่นแหละว่ามันอยู่ในแต่ละเรื่องแต่ละเรื่องมันแยกกันอยู่ เขาแยกกันอยู่ทำเรียบร้อยแล้ว
โอเกษตรของเราแต่ก่อนเป็นป่าดงดอนไร้ความงามตาเราพี่ชายของเราสร้างมาฝ่าฟันพงพี ปลดถึงซึ่งความปราชัยหากใครเข้ามาย่ำยีก่อกรรมมากมีทุกคนปลีชีพตนโอเกษตรครั้งก่อนยากแค้น ตอบแทนแก่เรามองมน ตรากตรำลำเข็นยากเข็นจำทน เข้มเลือดเราเข้มข้น รักจนเปี่ยมล้นใจ ให้เกษตรของเราคงอยู่เป็นผู้นำจงฟื้นธงนำชัยสร้างเสรีให้เกษตรไทยตลอดสมัยงามล้อต่อสู้ศัตรูองอาจจนสามารถยิงฟ้าเขาเพื่อเกษตรของเรา ขอยอมเอาร่างแทนให้เกษตรนั้นอยู่ยืนยง เกษตรกรก็คงหนาแน่น เกียรติคุณแผ่ไปทั่วทั้งดินแดน รวมแล้วเป็นปึกแผ่นณแดนถิ่นของไทย โอเกษตรของเราแต่ก่อนเป็นป่าดงดอนไร้ความงามตาเราพี่ชายของเราสร้างมาฝ่าฟันพงพี ปลดถึงซึ่งความปราชัยหากใครเข้ามาย่ำยีก่อกรรมมากมีทุกคนปลีชีพตนโอเกษตรครั้งก่อนยากแค้น ตอบแทนแก่เรามองมน ตรากตรำลำเข็นยากเข็นจำทน เข้มเลือดเราเข้มข้น รักจนเปี่ยมล้นใจ ให้เกษตรของเราคงอยู่เป็นผู้นำจงฟื้นธงนำชัยสร้างเสรีให้เกษตรไทยตลอดสมัยงามล้อต่อสู้ศัตรูองอาจจน สามารถยิ่งกว่าเขาเพื่อเกษตรของเรา ขอยอมเอาร่างแรงให้เกษตรนั้นอยู่ยืนยง เกษตรกรก็คงหนาแน่น เกียรติคุณแผ่ไปทั่วทั้งดินแดน รวมแล้วเป็นปึกแผ่นณแดนถิ่นของไทย